สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หนึ่งสี่ หกแปด หนึ่งสอง สองสี่ แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า สองห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง สองแปด แม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันสามเจ้าอยู่สองชุด หกแปด สองแปด ชนกันสองเจ้า หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สองห้า แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย สองสี่ แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ